พี่ไม่กล้าซื้อเลยนะทำอย่างนั้นเนาะ ไม่กล้าซื้อกินนะคะอยากกินละแวงกับปูเนาะออมกับปูนั่นแหละบ้านพี่ เขาเอิ้นละแวงเนาะละแวงกับปูน่าจะมาจากภาษา ขอประทานโทษนะคะภาษาสวยเนาะภาษาสวยเนาะ บ้านพี่น่ะจะมีแถวแถวบ้านพี่นะ จะมีทั้งเขมรมีทั้งสวยสวยนี้ข้ามลาวไปนะคะเขาจะพูดภาษาสวยนะเดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้วไม่พูดสวยแล้วนะคะเมื่อก่อนจะพูดสวยนะ จีโดยจีโดยจีดุงประมาณนี้นะ <laughs> ลุงก็ไปเอาเมียอยู่ที่นั่นนะคะก็เลยพอรู้บ้างเนาะ ภาษาสวยนะคะจีโดยจีดุงจีน่านไปไหนอะไรประมาณนี้เนาะแม่พวงแก้วสวัสดีค่ะจากเพื่อนยูรินะคะพี่พวงแก้วจากน้องคิวนะคะคุณหนึ่งก็หัวเราะมันค่ะยูริค่ะไหว้ค่ะจากน้องคิวนะคะคุณคิวเพชรสวัสดีค่ะจากเพื่อนยูรินะคะ มาแล้วเลิฟ38ได้เกิน2 บาทแล้วขอบคุณค่ะพี่พวงเสียงอะไรคุณวีเสียงหน้าบ้านนะคะเขาคุยกันสตาร์ทรถหน้าบ้าน คุณหนึ่งไหว้ค่ะจากเงินมานะคะคุณคิวจากคุณหนึ่งนะคะสวัสดีขอมัดรวมทุกท่านนะคะ ล็อกห้องนี้ด้วยนะคะจากแม่นมนะคะ เขาสตาร์ทรถนะคะสตาร์ทรถเปิดบ้านเปิดอะไรมันจะได้ยินหมดเนาะ คุกระปูแมน ตำแล้วน้ำมันเนาะแล้วก็ผักเยอะๆนะอร่อยมากนะอร่อยมากนะยังคิดอยากนะแต่ว่า ทำแล้วก็กินคนเดียวไม่มีใครกินด้วยนะ เมื่อวานซื้อเขากินทำขาย ถ้าเราทำเองนี่จะเข้มข้นนะ คุณก้าวคะ จากยูรินะคะใครเนาะคุณก้าวเพื่อนยูริจ้ะ ปูปูก็ทักทายมานะคะหัวใจบวกๆคุณปูคะจากยูรินะคะ คุณยูริสวัสดีค่ะจากปูปูนะคะ50 นาทีแล้วนะคะเราจะมาลงกันนะคะวีก็จะทำงานเนาะวีก็ครบเวลาทำงานของวีนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะ เสื้อวีทำเองนะคะมันก็จะตัวใหญ่หน่อยนะ วันนี้ไม่ได้เต้นนะคะไม่ได้สิบดวงตานะเฮ้ยเต้นรับลมหน่อยดึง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 เล่นเอวหน่อย มันไม่เด้งนะคะมันเครื่องไม่เด้งเราต้องเล่นเอวให้เด้งก่อนลงเนาะ <laughs> อยากเต้นไม่ถึง20ก็เต้นนะคะ <laughs> น้องคิวคนอยากเต้นไม่ถึง20ก็เต้นนะ ไม่มีคลิปลงนะคะวันนี้จะเอาคลิปไหนมาลงเดี๋ยวเนาะคลิปยาวก็ไม่มีคลิปสั้นก็ไม่มีนะ เดี๋ยวคลิปกินมันลงแม่สายทองก็ยังอยู่นะคะจอบอยู่ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะขออนุญาตลงนะคะขอบคุณพี่สายทองนะคะมาหลายร่างเลยนะคะมาดามสายทองใจดีคนสวยใจดีนะคะ คนสวยใจดำเอา คนสวยใจดี สวัสดีค่ะคุณชีแนนลงแล้วบอแม่สายทองก็โบกมือพี่สายน้ำก็โบกมือนะคะแอบมาส่งกำลังใจขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณชีแนนนะคะเต้นแล้วลงคลิปช็อต <laughs> เดี๋ยวที่งานยุ่งน้องคิวพี่ไม่ได้เต้นนะคะพี่แนนจากน้องคิวนะคะ สวัสดีพี่ชีแนนจากน้องนินนะคะสวัสดีชีแนนจากพี่นางนะคะ งานเยอะนะพี่ก็เลยไม่ได้เต้นนะคะว้าวุ่นเนาะ เดี๋ยววันนู้นเดี๋ยววันนี้นะคะมัวแต่มาเต้นแล้วเขาจะหยุมหัวเอานะ <laughs> เต้นไม่ได้นะเขาหยุมหัวนะ นี่เราจะมากินมันกันนะคะทุกคน พี่ไม่กล้าทำไฮไลท์เลยน้องคิวพอพูดว่าไฮไลท์ผิดพี่ไม่กล้าทำเลยนะ จับไข่จับไข่ <laughs> จับไข่จับไข่ ไข่สองใบแล้วก็อันนี้คาบดีนะ เป็นแป้งที่คาบดีนะ โอ้16ดวงตาแล้วนะคะ น้องจีแนนสวัสดีค่ะจากพี่สายทองนะคะหยุมคืนสิไม่กล้าหยุมอ่ะ ไม่กล้าหยุมนะคะเราต้องทนุถนอมเขาไว้นะ <laughs> เราต้องทนุถนอมกันไว้นะคะอยู่ด้วยกันต้องถนอมกันไว้นะ จะหยุมแรงไม่ได้นะเขาหยุมพี่ได้แต่พี่ไม่กล้าหยุมนะ ขอบคุณแนวครับหัวใจมา ทำไปเลยพี่วีไฮไลท์เอาจริงเหรอพี่ดูดนี้สวัสดีค่ะโอ้ย love 40จากพี่ดูดขอบคุณนะคะพี่ดูดนี้ กินมันกันไหมคะเอามันกันไหมคะ เอามันไหมคะเอามันไหมคะ <laughs> มันนะคะ มันกับ carb ดีนะคะโปรตีนกับ carb ดีนะคะทุกคน แนะนำนะคะกินมันนี่จะลดน้ำหนักได้เร็วมากนะคะแต่อย่ากินเยอะเกินไปเนาะกินแค่พอเหมาะสมนะคะคุณแนวมันจากน้องคิวนะคะไม่ได้เปิดเสียงค่ะขอโทษกำลังไลฟ์สดนะตามสบายนะคะสวัสดีพี่โดดจากย่าเหลียวนะคะน้องคิวก็ มาใจ น้องคิวก็จะงับมันนะ จับไข่เสร็จแล้วก็เอามันนะ